เฮ้ยหวัดดีเพื่อน วันนี้ที่บ้านของผมเอง ผมมีอะไรจะทำให้คุณดูด้วย
แล้วทำไมฉันต้องมาถือกล้องเนี่ย
เออ คุณดูนั่นนะ นั่นไง กระดาษ เป็นกระดาษ เอ๊ะ no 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 <laughs> เป็นตัวอะไรรีบๆอยู่ด้วย หน้าขาวๆ ดึงกระดาษมา จวกหนี เฮ้ย จะกลัวอะไร เฮ้ย ไม่ต้องกลัว มันไม่มีอะไรหรอกนะก็แค่กระดาษนะ
แต่มันจะได้จริงๆเหรอ หยิบกระดาษมา
ไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อน ฉันนะเคย ลองอย่างนี้
เฮ้ยดูนั่นดิ
เฮ้ย
เฮ้ยว้า หนีหนีหนีแล้วหนี
หนีไปไหน
เฮ้ย หนีไปเถอะนะ
แผ่นแผ่นที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะหยิบเหรอ หยิบเถอะนะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นก็มาอีกแล้วเอ้ยนั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บเฮ้ย
เออโห เหนื่อยเนาะ โอ้เหนื่อย เหนื่อย เออโอ้ย โอ้ย แผ่นที่สาม
เฮ้ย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 พอแล้วล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเป็นไรไหม เฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น
เออ ขอบใจ โอเคแผ่นที่สามนะ เดี๋ยวฉันหยิบเอง นี่ ดิสอ้า
จำไว้เลยครับน้องๆอย่าไปหยิบกระดาษเล่นล่ะ เผื่อเจอกระดาษอะไรแบบนี้อีกอะ
รีบหนีทันทีเลยไม่งั้นแม่งตายแน่ฮ่าฮ่าฮ่า
เตือนแล้วนะ